ทำอะไรรับปีเดียว 10 ล้าน บ้านเหมือนโรงแรม 5 ดาว เปิดความรวย ‘โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ สามีน้องไบรท์ เอี่ยวเงินเท่าไหร่ ขึ้นรายชื่อลูกทีม Forex 3D กระทิง พระเอกช่อง 3 เพจ Facebook เรื่องเล่าเช้านี้ รายงานเช้านี้ 14 กันยายน 65 ระบุว่า สรยุทธ สุทัศนจินดา ผู้ดำเนินรายการข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ กล่าวถึงกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D โพสต์ข้อความกล่าวอ้างว่า นักแสดงสังกัดช่อง 3 เป็นแม่ทีม มีลูกข่าย 14 คน และยังมีดาราช่อง 3 อีก 1 คน ที่มีลูกข่าย 17 คน อีกทั้งยังปรากฏชื่อ ‘โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพร สามีของไบรท์พิชยทันจันทร์พุทธ ผู้ดำเนินรายการข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ในรายชื่อผู้ร่วมลงทุนด้วย สรยุทธกล่าวว่า เบื้องต้นจากการสอบถาม ‘โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ยอมรับว่าได้ลงทุนตามคำชักชวนของนักแสดงคนดังกล่าวจริง เป็นจำนวนเงิน 700,000 ยืนยันไม่ได้ชวนใครต่อ โดยรู้จักกับนักแสดงคนดังกล่าวจากกลุ่มเล่นบาสเกตบอล แล้วก็มีการชักชวนลงทุน ซึ่งช่วงแรกได้ผลตอบแทนปกติ แต่ยังไม่ได้ทุนคืน หลังจากเกิดเรื่องที่ไม่ไปแจ้งความเพราะว่าอายที่โดนหลอก ยืนยันไม่มีการจ่ายเงินปิดปากไม่ให้ออกข่าว สำหรับ ‘โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ ทายาทของอดีตสมาชิกวงแกรนเอ็กซ์ นครเวชสุภาพร ที่ตอนนี้ถ้าลองเช็ค เงินของโตตลอดทั้งปี จะรู้ว่าโตคือเศรษฐีหนุ่มรายใหม่ของวงการบันเทิง เพราะว่าเพลงรักสุดโรแมนติกที่กลายเป็นเพลงฮิตแห่งปีคือเพลงรักเธอ ทำให้โตมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เนื่องจากการขายอัลบั้มซีดีเพลง งานโชว์ตัว งานคอนเสิร์ต ส่วนแบ่งจากริงโทน ทูโทน เสียงเรียกเข้ามือถือทั้งหลาย รวมถึงจากการเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพยี่ห้อดัง โดยประมาณรวมกว่า 10 ล้านเลยทีเดียว สรยุทธเผย พูดคุยแล้วกับ ‘โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากมีชื่อเป็นหนึ่งใน downline Forex 3D โดนไปเหนาะๆ 700,000 พร้อมชี้ไปมายังไง ถึงโดนหลอกร่วมขบวนการ พร้อมยืนยันไม่เคยชวนใครมาร่วมลงทุนเพิ่ม ด้านสรยุทธบอกว่า กระทิงขุนณรงค์ที่เป็นพ่อทีม ใช้วิธีการชักชวนคนอื่นมาร่วมลงทุน ด้วยความสนิทสนมจากการไปเล่นบาสเกตบอลด้วยกัน โตก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกชักชวนและร่วมลงทุน โตเอาเงินไปลงทุน 700,000 บาท และเงินก็ติดอยู่ในนั้น และที่โตยังไม่ออกมาพูดทั้งๆที่ตัวเองเป็นผู้เสียหาย เพราะในตอนแรกโตก็ยังงงๆ การลงทุนก็คือการที่เอาเงินไปลงทุนกับเพื่อนนักแสดงและรอปันผลเท่านั้น ตนไม่ได้ใส่ใจรายละเอียด เพราะมีหน้าที่การงานอยู่ และที่ไม่แจ้งความเพราะอายที่ตัวเองโดนหลอก แต่ไม่มีกรณีที่โตได้รับเงินปิดปากแต่อย่างใด ส่วนเรื่องรวยไม่รวยเจ้าตัวพูดว่า จริงๆ ผมไม่ค่อยได้ใช้อะไร วันๆตื่นมารถตู้ก็มารับ ข้าวก็มีให้กิน น้ำก็มีให้กิน อยากกินอะไรเขาก็ไปซื้อให้ ใช้เงินอะไรผมก็ไม่ได้ใช้เงินอะไร ผมว่าเงินที่ผมได้ใช้จ่ายค่าน้ำมันอย่างเดียว ค่าน้ำมันก็แทบไม่ได้จ่าย เพราะเขาเอารถตู้มารับก็จ่ายบ้าง ค่าใช้จ่ายบางวันบางเดือนก็ไม่ถึงหมื่น เพราะไม่ได้ใช้อะไร เรื่องเงินผมปล่อยให้คุณแม่ยุ่ง ผมไม่อยากยุ่ง ไม่อยากให้เอาเรื่องเงินมาคิด ทำให้เรื่องงานของเราสั่นคลอน ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าอัลบั้มหน้าต้องมานั่งคิดว่าต้องได้เงินจากการดาวน์โหลดเท่าไหร่ ต้องทำแบบไหนถึงจะได้เงิน ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เรื่องเงินให้คุณแม่จัดการ เชื่อใจคุณแม่